สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณผู้ชายบอกว่าจะพามาคาเฟ่อะมาดูคาเฟ่แบบไหนก่อน
อันนี้ค่ะดูคาเฟ่แบบไหนก่อน คาเฟ่แบบไหนก่อน
มาคาเฟ่ก็ต้องมีกาแฟใช่ไหม นี่จ้ะชน
อ่ะชน <laughs> อย่างนั้นก็ตามน้ำเลยก็แล้วกัน วงสวิงแรกเริ่ม และดูท่าของเขาต้องมีวินน้ำเอาเลิกเอาชัย นี่ โอ้โห ได้ตัวแค่นี้เหรอ <laughs> ปลามงปลาหมอก็มา <laughs> อันนั้นแค่หยอกๆ item ที่เราตามหาอยู่นี่ค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ของเราต้องเป็น item นี้เท่านั้นค่ะ ปลานิลค่ะ ปลานิลสดๆที่พร้อมไปดิ้นอยู่ในกระทะ
ทุกคนได้มาสามตัวแล้วค่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่ ปลาจะไม่มีที่อยู่แล้ว เอาหัวเข้าดิ
ลงหม้อไปเดี๋ยวนี้นะ
ดันดัน ดันเข้าไป เออ เทเลย
ตอนนี้เราก็มาชั่งปลาออกกันแล้วนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนค่ะ นั่งไม่ไหวนะคะ ค่าคันเบ็ดนะคะ คันละร้อยนะคะ เอาออกได้สองโลนะคะ อันนี้เราได้มาสามโลครึ่งค่ะ ก็ต้องสมทบอีกเก้าสิบบาท คุ้มไหมเนี่ย แต่มาบ่อนี้ไม่เคยผิดหวังนะ ได้ปลากลับทุกรอบเลย พิกัดอยู่ที่แพรกษาสิบสอง